ทีนี้เราเปลี่ยน x เป็น stock บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาว่ามันมี linear relation ระหว่าง y กับ stock หรือเปล่า y ที่เป็น import กับ stock หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หนูมาดูไอตัว response variable y นะคะมันก็จะเป็น continuous ใช่ไหมคะ แล้ว x ของหนูเนี่ยตอนนี้เป็น stock นะคะ แล้วก็เป็น continuous เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น question 1 2 3 เนาะนะคะ ไอตัวที่ 4 ก็คืออะไรลูก เราใช้ SLR ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็คือไอ EDA ของ y เนี่ยเราทำไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะโชว์ EDA ของ stock เท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า stock เนี่ยมีช่วงตั้งแต่จุด07นะคะ billion จนถึง 5.6 billion เนาะ variability ก็ค่อนข้างสูงนะคะเนาะแล้วก็ไอตัว average นะคะอยู่ที่ 3.3 นะคะ โดยที่บวกลบไป 1.6 เนาะนะคะ แล้วดูเหมือน tend to be ที่จะอะไรนะ เบ้ขวา เบ้ซ้ายใช่ไหมคะเบ้ซ้าย แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ n เราน้อยนะคะ ดู distribution จากเวลาที่ n น้อยๆเนี่ยดูค่อนข้างยากนะคะเนาะแล้วไอจุดกึ่งกลางของ box plot ตัวนี้ก็คือค่า median นะคะ อันนี้ก็คือ IQR ของมันนะนะคะ เพราะฉะนั้นอพอมาดู median กับ mean เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่มันจะเขาเรียกว่า approximately นะคะ ประมาณที่จะเป็น normal distribution นะคะ แต่ก็อันนี้ก็ต้องไป test ไปอะไรกันอีกทีนะคะ แล้วก็ค่อยว่ากันว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงนะคะในแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเป็น indexing by year เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลักษณะของมันเป็น time series นะคะอันนั้นก็จะเป็นadvance ไปอีก step หนึ่งเนาะแล้วค่อยว่ากันอีกที เมื่อเราถึงการเรียน time series นะคะอ่ะ EDA ของ stock ค่ะ หนูก็จะเห็นว่าค่า correlation นะคะ เป็นค่าบวกนะ เป็น positive relationship เนาะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ weak relationship นะคะ เพราะว่ามันเข้าใกล้ศูนย์นะคะscatter plot เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น weak relationship เป็นการ confirm นะคะ เป็นการ confirm กับค่าที่เราได้ตัวนี้ออกมานะคะ แล้วเวลาที่เราไปมองเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อ stock เพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อ stock เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ y ก็ค่อนข้างที่จะ vary เนาะนะคะ ตรงนี้เห็นไหม vary คืออะไรลูกเห็นไหมหนูเห็นไหมว่าตรงนี้ x เป็นตรงนี้ y เท่านี้ใช่ไหมคะ x เป็นตรงนี้ y เท่านี้นะพอเป็น x เป็น 2โอ้ x เป็นเท่าไหร่ลูก ตรงนี้นะคะ ก็จะ เหมือนจะขึ้นเห็นไหม นะคะขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมคะอันนี้พอ x เป็นมากกว่า3เนี่ยก็จะมาลงมานะคะลงมา x เป็น4ก็จะลงมานะคะในขณะที่พอ x เนี่ยมากกว่า5ขึ้นไปก็จะกลับขึ้นไปอีกแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มันก็เลยเป็นแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะคือการขึ้นขึ้นลงลงก็หมายความว่า potential ที่จะเป็น relationship แบบ linear เนี่ยไม่น่าจะใช่ นะคะไม่น่าจะใช่เพราะว่าถ้าหนูวาดกราฟลองล่างดูลูกมันจะเป็นแบบนี้ถูกไหม ใช่ไหมคะถ้าอาจารย์วาดอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะกราฟของเราอะเทรนด์มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ใช่ปะนะคะมันเขาเรียกว่ามันลงนะคะแล้วก็จนถึง จุดหนึ่งของค่าสต็อกแล้วมันก็ขึ้นเห็นไหมนะคะเพราะฉะนั้นpotential ของมันเนี่ยก็มีโอกาสอย่างมากเลยที่มันไม่เป็น linear นะคะก็คือมันมีโอกาสที่จะเป็น non linear กันนั่นเองระหว่าง y กับ x นะคะ อ่ะถัดไปค่ะอันนี้ก็เช่นกันลูกอันนี้ก็คือการคำนวณเนาะอันนี้อาจารย์ก็ตั้งใจเว้นช่องให้หนูลองทำนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้น หนูก็ pause วิดีโอเนาะแล้วลองเขียนเองนะคะก่อนที่มันจะ ไปสู่การเฉลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเทอมของ a เนี่ยมันเท่ากับค่า y ใช่ไหมลบด้วยค่า y bar ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่าไหร่ลูกในตอนนี้ก็คือ 18.8000 นะคะแล้วก็ 21.8909 มาลบกันเห็นไหมนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น1เป็น9ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น9ก็เป็น0เป็น0จะเรา บวกลบเลขถูกเนี่ย บวกกันเป็น10ทด1 9บวก1เป็น10ใส่0ทด1อ่ะ9บวก1เป็น0เป็น10 0ทด1โอเค นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเท่านี้เนาะ ใช่ปะ นะคะแล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็ เอ๊ะ บวกเลขเริ่มงงๆแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก โอ้โหลบ3อย่างนี้ปะ ไหนเราลองเอาเลขมาลบกันจริงๆโดยใช้เครื่องคิดเลขข้างตัวก่อน อาจจะเบลอๆไปบ้างเดี๋ยวจะผิด ลบ18.8เห็นไหม 3.0909 โหอาจารย์ไม่ควรจะตั้งแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์ควรจะตั้ง เอา 21 ลบแล้วค่อยกลับด้านเอานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนที่อยู่ตรงไหนลูก ก็คือลบ 3.0909 ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เอาคูณด้วย 3.0909 คูณกัน 2 ครั้งนะคะได้ 5.5537 แบบนี้ นะคะเนาะแล้วเราก็ทำแบบเดียวกันลูกกับของ x ใช่ไหมคะ ของ x เนี่ยมันก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก อันนี้ของ y เนาะ พอเป็นของ x ก็คือ c เท่ากับ x ลบ x bar ใช่ไหมคะงั้น x ลบ x bar ในที่นี้ก็คือ 1.1 ลบด้วย 3.3 มันก็จะเท่ากับลบด้วย 2.2 แบบนี้ปะใช่ปะ เนาะ นะคะ 3.3 ลบ 1.1 นะคะ ก็คือเป็นลบ 2.2 นะคะ ลบด้วย 2.200 เห็นไหมคะ แล้วเราก็คูณ 2.2 เข้าไป มันก็จะเป็น 4.8400 เห็นไหมคะ แล้วก็เอา 4.8400 นะ คูณด้วยเท่าไหร่ลูก คูณด้วย เอา a คูณ c 3.0909 คูณด้วย c 2.2 อย่างนี้นะคะ แล้วลบเจอลบก็จะเป็นบวก ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 6.8000 ประมาณนี้ ถ้าเราปัดตัวเลขเนาะนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้นะคะก็คือให้เด็กๆลองขีดเขียนเขียนเขียนดูนะคะ แล้วอันนี้หน้าว่างนี่คืออาจารย์ก็เว้นให้หนูเนาะนะคะแล้วหนูก็จะได้ ทดเลขเอานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเฉลยเห็นไหมคะ เราก็จะมีตัวเฉลยอยู่ตรงนี้ เห็นไหมลูก นะคะแล้วก็เราก็แทนค่านะคะทั้งหมดเลยเนาะเราก็จะได้ว่าค่า correlation เนี่ยเท่ากับ 0.25 นะคะซึ่งก็คือตรงกับค่าที่ R คำนวณได้นะคะอ่ะตัวอย่างที่ 3 นะคะก็อย่างที่บอกอาจารย์เปลี่ยน x นะคะเป็น consumption นะคะซึ่งก็จะเป็น continuous อยู่ดีนะคะ y ก็เป็น continuous เพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ที่ SLR เนาะนะคะะเพราะฉะนั้นอพอมาเป็น univariate นะคะ univariate เนาะก็ consumption นะคะจะมีค่าตั้งแต่ 108 จนถึง 167.6 นะคะในช่วงระยะเวลา 11 ปี โดยที่มีค่าเฉลี่ยของ consumption อยู่ที่ประมาณ 140 นะคะ บวกลบไป 20 billion francs นะคะ distribution ค่อนข้างจะดูยากหน่อยเนาะ เพราะว่าตัว n น้อยนะคะ เหมือนจะเห็น 2 peak นะคะ อีกวิธีหนึ่งคือเราต้องเปลี่ยนความกว้างของ bin อันนหนูอัน เดี๋ยวนะอันตรภาคชั้นนะคะเนาะความกว้างของ bin นะคะก็คือ bin width นะคะเราอาจจะเห็นดีขึ้นนะคะแต่ว่าค่อนข้างจะยากแหละ เนื่องจากมัน n น้อยนะคะค่า median ก็จะพอช่วยเราได้นะคะว่าอ๋อไม่มีไอตัว outlier นะคะค่าที่คำนวณได้ 10 six magic number นี่ก็ค่อนข้างใกล้กันนะคะะทีนี้นั่นคือสิ่งที่เราเห็นเนาะนะคะอ้าวพอเรามาดูค่า correlation ค่ะ กราฟเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อ x เพิ่มขึ้นนะคะy เป็นไงลูก y ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ potential ก็มีโอกาสที่จะเป็น linear นะคะ confirm ด้วยค่าบวก จุด97 นะคะ ซึ่งเป็น positive relationship very strong เลยนะคะเนาะนะคะระหว่างไอตัว consumption กับไอตัว import เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออลองดูเนาะนะคะเวลาเราคำนวณมือนะคะถ้าคำนวณมือเองอย่างเงี้ยนะคะหนูก็จะเห็นว่าเราได้ค่า correlation เท่ากับจุด97นะคะ ดังนั้นตัวนี้อ้าวนะคะก็คือจะจบในเรื่องของ EDA แล้วเนาะะเพราะฉะนั้นเวลาที่หนูดูแบบนี้หนูจะเห็นว่า เห็นไหมคะ เมื่อ x เท่ากับ domestic production นะเนาะ potential แล้วเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเป็น linear relationship กันนะคะ ในขณะที่ stock มันเห็นเราเห็นภาพอย่างนี้เนาะนะคะ แล้วเราก็เห็นเรื่องของ consume นะคะ consumption เราก็จะเห็นภาพแบบนี้เห็นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าค่า correlation นะคะของ domestic production นะคะกับ Y ที่เป็น import เนี่ยก็คืออยู่ที่จุด 95 ใช่ไหมเมื่อกี้นะคะของ stock นี่คืออยู่ที่จุด 25 นะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะคะของไอตัว consumption อยู่ที่จุดเท่าไหร่คะ 97 เห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูหน่อยนะ 95 หรือ 96 นะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่เขียนผิด 96 นะคะ 965 นะคะแบบนี้เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่าถ้าเราดูด้วย EDA เห็นไหมตอนนี้เรา EDA นะ ตอนนี้อยู่ที่ step EDA นะคะ ยังไม่ confirm นะคะ แล้วนั่นหมายความว่าเรากำลังมีโมเดลเห็นไหม linear เรากำลังจะสร้าง linear regression model นะคะใช่ไหมนะโมเดลที่ 1 ก็คือ y เท่ากับ x ที่เป็น domestic production เห็นไหมโมเดลที่ 2 นะคะ โมเดล 1 โมเดล 2 โมเดล 3 ก็คือ x เป็น stock เห็นไหมคะเห็นไหมแล้วก็ y เป็น import เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็โมเดล 3 ก็คือ x เป็น consumption เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูแบบนี้นะคะ เราก็จะพอจะเดาได้จากรูปใช่ไหมลูก แล้วก็ค่าไอ้ที่เราคำนวณได้ ค่าของความสัมพันธ์ที่เป็น correlation ว่าถ้าเราจะเลือกโมเดลที่ไปใช้ในการทำนายต่อ prediction model ไหมคะ potential เนี่ยก็ต้องเป็นโมเดลที่ 1 และโมเดลที่ 3 เห็นไหมนะคะ เพราะว่าอะไรลูกเป็น linear relation นะ แล้วก็ strong relation นะคะ strong relation นี้วัดได้ด้วยค่า r เนาะ วัดด้วยค่า r เห็นไหมนะคะเนาะ เพราะฉะนั้น linear ก็วัดด้วย scatter plot เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้นส่วนในตัวของstock เนี่ยเราก็จะ question ว่าจะไปได้ถึง prediction ไหม เห็นไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นการที่หนู explore นะคะ explore data นะคะ explore data เนี่ยนะ มันสำคัญมากเลยนะลูกนะคะ มันสำคัญมากเลยนะ ที่จะทำให้หนูเนี่ยมีguideline ในใจในการที่จะทำงานต่อไปนะคะก็คือเนาะเพราะฉะนั้นพอเรา EDA ปุ๊บเนี่ย เราก็จะไป confirm นะด้วยอะไรลูกด้วย probability เนาะเวลาพูดถึง probability ก็คือ statistics นั่นเองนะคะหรือ statistical analysis แบบนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทำไมอาจารย์ย้ำตรงนี้ก็คือย้ำให้เห็นอีกทีว่าเวลาหนูทำ EDA อะลูกมันคือสิ่งที่สะท้อนความเป็นจริงของข้อมูลที่อยู่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปทำ statistical analysis ต่อ มันคือเป็นการบอกว่าถ้าเรามีการสุ่มซ้ำในข้อมูลชุดหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะเนาะมันจะมีโอกาสเกิดซ้ำแบบนี้หรือไม่นะคะอ่ะโอเคค่ะ จบแล้วแค่นี้ก่อนเนาะนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันที่การทำ model fitting นะคะย้ำอีกทีนะ การทำ Data Analytics ใดๆ อย่าจ้ำตัวเองกระโดดฟึบไปทำ modeling เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมลูก พอมันเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ย หนูจะตอบไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ มันเพราะอะไรนะอย่างนี้นะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นการ explore ข้อมูล การทำความรู้จักข้อมูล การ get to know your data เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ค่ะ สวัส